ทาตอนกลางคืนตื่นมาแล้วสิวยุบแต่บทจะมาก็ยกขโยงเป็นพัน
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่channel เมเนซ่านะคะ วันนี้คลิปมีความพิเศษนิดนึง เพราะว่าเมย์อยู่นอกสถานที่ เมย์ตั้งใจจะออกมาซื้อสกินแคร์รักษาสิวตัวใหม่ล่าสุดเลยค่ะ ซึ่งเป็นตัวที่เมย์เพิ่งดูพี่น้อยหนึ่งรีวิวจบทุกคน พี่น้อยหนึ่งบอกว่าตัวเนี้ยดีมากๆ และที่สำคัญตัวนี้เขามีส่วนผสมตัวดังแห่งปีเลยทุกคน เป็นส่วนผสมที่เมย์ว่าทั้งปีเนี้ยเมย์ได้ยินคำนี้มาตลอดเลย นั่นก็คือพรีไบโอติกค่ะ แล้วก็เป็นส่วนผสมที่แพทย์ผิวหนังหลาย ๆ คนยกให้เป็นส่วนผสมแห่งปีเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็พูดถึงกันอย่างมากเลยทีเดียว รวมถึงแบรนด์นี้มีสี packaging แบบจึ้งใจทางเรามากชอบมาก เพราะว่าเป็นสีโปรดของเมย์นะคะ และเขาบอกว่าตอนนี้ที่บูธคือมีโปรโมชั่นคุ้มมากๆ เมย์ก็เลยจะมารีบตาม แล้วก็เอาไปรีวิวให้ทุกคนได้ดูกันว่ามันดีจริง ๆ อย่างที่หลาย ๆ คนรีวิวกันไว้หรือเปล่าค่ะ นี่ไงเจอแล้ว อันนี้ก็คือแบรนด์ cura-md นั่นเองค่ะ ที่เมย์บอกไปตั้งแต่แรกนั่นเอง ซึ่งวันนี้เมย์มาที่บูธสาขา Beehive เมืองทองนะคะ แต่จริง ๆ แล้วแบรนด์ cura-md อันเนี้ยค่ะ เขามีขายที่บูธทุกสาขาเลย เพื่อนๆสามารถไปซื้อได้ที่บูธสาขาใกล้บ้านได้เลยนะคะ เดี๋ยวนี้เมย์จะซื้อไปทั้ง 3 ตัวเลย ทั้งเจลแต้มสิว แล้วก็เซรั่มลดสิวและรอยนะคะ รวมถึงเจลล้างหน้าด้วยค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าเกิดเราใช้ไปแล้วเนี่ยสิวจะยุบข้ามคืนจริง ๆ หรือเปล่าค่ะ ซื้อมาแล้วเรียบร้อยทั้ง 3 ตัวนะคะ เดี๋ยวเรากลับไปลองใช้ที่บ้านกันดีกว่าค่ะ ว่ามันจะยุบจริง ๆ หรือเปล่าน้องสิวในคืนเดียวเนี่ย
เมย์ไปลองใช้มาเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแบรนด์น้องใหม่ตัวนี้เลยที่บอกเลยว่าสุดปังจริงๆ ของมันจะต้องมีมากๆเลยนะคะ ที่มีชื่อว่า cura-md นั่นเองค่ะสำหรับแบรนด์นี้นะคะเป็นสกินแคร์รักษาสิวแล้วก็รักษารอยสิวครบทุกขั้นตอนเลย ซึ่งทุกตัวของเขาจะเน้นลดสิวแบบเร่งด่วน แล้วก็ปรับสมดุลผิวของเราให้ไม่เกิดสิวซ้ำนั่นเองค่ะ อย่างตัวนี้เลยค่ะเป็นเซรั่มบำรุงผิว cura-md Prebiotic Anti Acne Super Serum ค่ะ เป็นเซรั่มลดสิวคุมมันแล้วก็ช่วยลดรอยสิวไปด้วยในตัวค่ะ คุณสมบัติเด่นๆของเขาเลยก็คือจะช่วยลดปัญหาสิวตั้งแต่ต้นเหตุ ช่วยควบคุมความมันค่ะที่เป็นสาเหตุของการเกิดสิว แล้วก็คืนสมดุลผิวแข็งแรงนะคะ เพื่อที่ผิวของเราจะได้กลับมาเป็นสิวได้ยากมากยิ่งขึ้นนั่นเอง อย่างที่บอกไปตัวนี้มีส่วนผสมของพรีไบโอติกค่ะ เป็นอาหารผิวสำหรับแบคทีเรีย แต่ว่าดีสำหรับผิวชั้นบนของเรานะคะ จะช่วยปรับสมดุลเกราะป้องกันผิวของเรา แล้วตัวนี้ก็จะมีเทคโนโลยี X0 Complex ค่ะ ช่วยลดการอักเสบของสิว ลดแบคทีเรีย C. acne ต้นเหตุของการเกิดสิวต่างๆ แล้วก็ช่วยลดความมันรวมถึงมีส่วนผสมของ hyaluronic acid แล้วก็วิตามิน B3 ที่จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้น แล้วก็ลดพวกริ้วรอยต่างๆ ค่ะทำให้ผิวหน้าของเรามีความกระจ่างใสมากยิ่งขึ้น กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนต่างๆ แล้วก็ตัวเซรามายเนี่ยก็จะช่วยลดเลือนริ้วรอยได้ด้วย เป็นเซรั่มเข้มข้น แต่ว่าทาลงบนผิวเนื้อบางเบามาก คือบางจริง ๆ ทุกคน ทาไปแล้วเกลี่ยลงผิวเนี่ยคือซึมหายไปเลย แบบหายไปในพริบตาแบบจริงๆอะทุกคน มีความสบายผิวแบบมากๆ แล้วหลังใช้เมย์รู้สึกว่าหลังใช้ทันทีด้วยนะ ผิวมีความชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ และถ้าเกิดยิ่งเราใช้อย่างต่อเนื่องเป็นประจำเนี่ยเมย์รู้สึกว่าเขาทำให้ผิวของเรามีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นด้วย สังเกตได้จากอะไร สังเกตได้จากที่ผิวของเมย์เองอะค่ะ มีความเป็นสิวได้ยากมากขึ้น แพ้หรือเป็นผื่นแดงอะไรพวกนี้ได้ยากมากยิ่งขึ้นด้วย แล้วก็หน้าของเมย์มีความมันที่ลดลงด้วยค่ะ มีความมันน้อยลงจริงๆ และอีกตัวหนึ่งนะคะที่น่าสนใจมากๆเลยของแบรนด์นี้นั่นก็คือเจลแต้มสิวเร่งด่วนค่ะทุกคน คุณสมบัติเด่นๆ แล้วก็คุณสมบัติหลักของเขาเลยก็คือทำให้สิวที่มีความเต่งมากๆอะทุกคนยุบตัวได้เร็วแบบข้ามคืน รวมถึงตัวนี้ก็สามารถใช้ได้กับสิวทุกประเภทด้วยค่ะ อย่างตัวนี้เองนะคะก็มีพรีไบโอติกเหมือนกันค่ะ ช่วยคืนสมดุลเกราะป้องกันผิว แล้วก็มีตัว X Zero Complex ที่เป็นเอกสิทธิ์ของแบรนด์นี้เท่านั้นด้วย แล้วก็ตัวนี้เองมี Salicylic Acid อยู่ที่ 2% ด้วยกันค่ะ มาในรูปแบบ Oligomer Complex ที่ตัวยาค่ะจะค่อยๆถูกปล่อยลงที่ผิวของเรา ออกฤทธิ์ได้เร็ว แล้วก็ออกฤทธิ์ได้ยาวนานมากกว่าปกติถึง 4 เท่าด้วยกัน ช่วยผลัดเซลล์ผิวแล้วก็ลดการอุดตัน ลดรอยสิวด้วยในตัวนะคะ แต่ไม่ทำให้ผิวเกิดการระคายเคืองนั่นเองค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ของแบรนด์ CURA-MD นี้นะคะ ไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองผิวค่ะ เพราะว่าเขาผ่านการทดสอบทางการแพทย์แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่ผิวบอบบาง แพ้ง่ายมากๆ เป็นสิวง่าย รวมถึงคนที่ผิวไม่ค่อยแข็งแรงด้วยนะคะ สามารถใช้งานตัวนี้ได้เลยค่ะ แล้วเท่านั้นไม่พออย่างที่ก็คือบอกไปตั้งแต่แรกแล้วจริงๆ ก็คือพี่น้อยหนึ่งเราไปเห็นพี่น้อยหนึ่งใช้ แล้วพี่น้อยหนึ่งคือใช้ได้ผลดีมากๆ ทุกคนมีผลลงผลลัพธ์ให้ดู แล้วก็อธิบายมาแบบเล่าให้ฟังอะ่ะ เรารู้สึกว่าเฮ้ยพี่น้อยหนึ่งยังใช้ดีเราเลยอยากลองใช้บ้าง ไม่ใช่แค่เมย์แหละ เมย์อยากให้แฟนเมย์อ่ะซึ่งเป็นคนมีสิวเยอะมากแล้วน้องสิวไม่ค่อยลาจากหน้าเนี่ยได้ลองใช้ด้วย สิ่งหนึ่งที่ทำให้เมย์สนใจอยากจะทดลองใช้ตัวนี้คือตัวนี้ค่ะ นอกเหนือจากที่เขาจะเป็นแบรนด์ใหม่ เป็นแบรนด์น้องใหม่น่าสนใจแล้ว เขายังมีตัวพรีไบโอติกเป็นส่วนผสมด้วย อันนี้แหละเลยเป็นตัวหลักที่ทำให้เรารู้สึกแบบเฮ้ยมันมีความน่าสนใจมากขึ้นไปอีก แล้วส่วนตัวเมย์เองช่วงที่ผ่านมานะ ผิวเมย์มันจะมีความแบบงงๆอะทุกคนมีความงงมากๆจริงๆคืออย่างที่สมัยก่อนทุกคนจะเห็นว่าเมย์เป็นสิวตลอดเวลา น้องสิวไม่เคยห่างหายจากหน้า แล้วอยู่ดีหน้าก็คือดีขึ้นใช่ไหมไอ้ช่วงที่ดีขึ้นเนี่ยแหละทุกคนก็คืออยู่ดีๆสิวไม่ขึ้นเลย ไม่มีเลย แต่ บทจะมาก็ยกขโยงกันมาทุกคนมาแบบเยอะมากๆอยู่ดีเป็นสิวอักเสบคือเน้นๆเยอะมากขึ้น 5-6 เม็ดไม่รู้ขึ้นมาจากไหนก็เลยทำให้อันนึงหลังจากลองใช้ตัว cura-MD แล้วเนี่ยเลยเป็นสิ่งที่ทำให้อยากจะแนะนำมากๆเป็นพิเศษนั่นก็คือตัวเจลแต้มสิวของเขาเนี่ยแหละทุกคนเพราะว่าทาไปแล้วตอนกลางคืนใช่ปะตื่นมาเช้าอะน้องยุบตัวแล้วจริงๆยุบแบบข้ามคืนอะและที่สำคัญเลยที่มันดีไปมากกว่านั้นที่เป็นจุดหลักที่ทำให้อยากจะแนะนำต่อโดยเฉพาะคนที่จะต้องแต่งหน้าใช้หน้าต่อในตอนเช้าควรจะต้องใช้มากคือน้องคนนี้ทาตอนกลางคืนตื่นมาแล้วสิวยุบแต่ไม่ทำให้ผิวจุดที่เราแต้มสิวไปแห้งลอกหรือเป็นขุยใดๆทั้งสิ้นแบบจริงๆตื่นมาสามารถแต่งหน้าต่อได้เลยโดยที่ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นคือไม่รู้ว่าเพื่อนๆบางคนอาจจะเคยใช้เหมือนกันนะมันเป็นปัญหาของการใช้ยาแต้มสิวเลยแหละคือบางยี่ห้อมันแต้มสิวยุบตัวได้เร็วมากๆดีมากจริงๆแต่ข้อเสียหลักๆที่ทำให้เป็นปัญหาหลักมากๆจนทำให้เราบางทีไม่ค่อยอยากจะแต้มยาสิวเท่าไหร่นั่นก็คือการที่ทำให้จุดที่เราแต้มยาสิวไปอ่ะหน้าตรงนั้นมันลอกมันแห้งมันเป็นขุยแล้วแต่งหน้าต่อไม่ติดคือตื่นเช้ามาแล้วไม่ต้องแบบทาแป้งไม่ต้องไปนับถึงขั้นตอนนั้นเอาแค่แบบจะทา cushion ให้ติดผิวยังไงก่อนจะทารองพื้นให้ติดผิวได้ยังไงก่อนบางทีแก้ปัญหาจุดนี้ได้แล้วแต่ด้วยความมันแห้งจัดมันเป็นดวงทุกคนมันเป็นคราบเป็นดวงๆเลยก็คือสรุปว่าคือบ้องอยู่ดีคือแต่งหน้าก็ไม่สวยแต่งหน้าก็ไม่ complete อยู่ดีมันเลยเป็นปัญหาหลักจริงๆแต่การได้ลองใช้ตัวนี้ตัวเจลแต้มสิวของ cura-MD น้องไม่เป็นแบบนั้นเลยสามารถแต้มได้แบบอย่างสบายใจจริงๆโดยที่แต้มแล้วตื่นมาสิวยุบแบบข้ามคืนโดยที่ไม่ทำให้ผิวของเราจุดนั้นเนี่ยแห้งลอกแล้วก็เป็นขุยแบบจริงๆค่ะและนี่ก็คือผลจากการทดลองใช้จริงๆของเมย์นะคะรวมถึงแฟนของเมย์ด้วยที่แอบเก็บผลให้มันเห็นแบบชัดเจนมาฝากทุกคนกันนั่นเองนะคะแล้วตัวนี้ก็หาซื้อได้ง่ายมากๆแล้วก็ดีต่อคนที่เป็นสิวด้วยค่ะและสำหรับใครนะคะถ้าเกิดสนใจอยากลองซื้อมาใช้ดูบ้างเนี่ยก็สามารถหาซื้อได้ที่ Boots ร้านขายยาเพียวแล้วก็ Beauty Store ทั่วประเทศเลยค่ะแต่สำหรับใครที่ไม่สะดวกไปซื้อที่หน้าร้านจริงๆสะดวกสั่งออนไลน์มากกว่าก็จะแนะนำให้ซื้อผ่านช่องทาง Shopee หรือ Lazada ซึ่งเดี๋ยวเมย์จะแปะลิงก์ไว้ให้ใน description box นั่นเองค่ะสำหรับราคานะคะตัวเจลล้างหน้านี้ขนาด 100 ml ราคาอยู่ที่ 235 บาทค่ะสำหรับเซรั่มบำรุงผิวตัวนี้นะคะขนาดจะอยู่ที่ 30 ml ราคาอยู่ที่ 560 บาทและตัวเด็ดตัวสุดท้ายนะคะนั่นก็คือเจลแต้มสิวค่ะตัวนี้จะราคาอยู่ที่ 205 บาทนั่นเองค่ะและถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะหรืออยากให้เมย์ทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนอีกจะสำหรับคนเป็นสิวหรือผิวหมองคล้ำหรือจะเป็นอะไรอีกก็ได้ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งกันไว้ได้ใต้ description box นั่นเองค่ะถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม subscribe ใน channel May nessa จะได้ไม่พลาดคลิปจากเมย์สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนบ๊ายบายค่ะ